สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเรามาแนะนำรถกระบะตอนเดียวนะคะ เหมาะสำหรับการบรรทุกนะคะทุกท่าน ไม่ว่าจะเข็นของใกล้ๆนะคะได้หมดเลยนะคะ Isuzu d-max อี เอ็กซ์ ปี ศูนย์ห้า นะคะ เป็นกระบะตอนเดียวสภาพตามรูปเลยนะคะทุกท่าน มีรอยผุบ้างเล็กน้อยนะคะ ตามกระบะเนาะ เบาะหน้าเป็นเบาะหนังนะคะ ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นรถยนต์เครื่องดีเซลเกียร์ธรรมดาค่ะ รถหน้าหลังเดิมๆนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ พวงมาลัยพาวเวอร์ แอร์เย็นค่ะ ท่านใดสนใจติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ ที่กำลังมองหารถยนต์ไว้ใช้งานนะคะ สามารถทักเจ้าของได้โดยตรงเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ